ดูครับคันนี้เป็น W124 ที่ผมปั้นเอาไว้นะครับ วันนี้ทำสีเสร็จแล้วแล้วก็จัดทรงเสร็จแล้วอันนี้มาเติมของ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าวันนี้เติมของอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงทับทิมหลังนะครับ เบิกใหม่ เชื่อไหมว่าอันเนี้ยซื้อก่อนซื้อสั่งญี่ปุ่นมาเนี่ยเป็นของใหม่ แล้วก็ซื้อมาก่อนรถอีก อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย นาดี้นะครับ แล้วก็หัวเกียร์พร้อมเข้าเซ็ตเลย แล้วก็เป็นคอพวงมาลัย แบบของโมโม่เดี๋ยวว่าต้องทำรูใหม่เพราะว่านาดี้กับโมโม่ใส่ด้วยกันไม่ได้ แล้วก็เป็นไฟหน้าเป็น US Spec สีส้มครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นรถทรงประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูตอนใส่ว่าใส่ออกมาแล้วจะหล่อขึ้นขนาดไหนดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าคันนี้ก็จะเป็น เนี่ยเป็น US US ก็จะมีขาวส้มแต่อันนี้เป็นส้มๆนะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นโค้ด A ก็คือจะแต่งให้เป็นแบบยุคแรกของรถรุ่นนี้ครับ เป็นตามเล็บที่ผมชอบและอยากได้นะครับมันเป็นกันชนดำแต่ไม่ได้ดำมากมันออกเทาๆ แล้วคิ้วดำล้อเป็นล้อ custom นะครับขอบ18 หน้าเป็น9ครึ่งนะครับ ข้างหลังเนี่ยเป็น 10 นิ้วเต็มๆเลย แล้วก็โหลดกับสปริงเดิมครับ คันนี้ เดี๋ยวดูโหลดจากสปริงเดิมรถ เนี่ยนิ่มนะ ไม่แข็งนุ่มขับสบายนะครับ ภายในสวยมาก คันนี้ก็ตรงคอนเซปต์ครับ เป็นภายในแบบ ลายไม้ตัวนอกนะครับ เป็น สีน้ำเงินหายากอยู่ตอนนี้ แล้วก็คอนโซลก็เดิมๆครับ หัวเกียร์เป็นนาดี้ครับ ใส่แบบตรงรุ่นเลย แล้วก็ คอนโซลไม้เดิมๆนะครับ พวงมาลัยก็นาดี้ครับเดิมๆ แต่ที่เด็ดเนี่ยสำคัญเนี่ยอยู่ที่แผงหลังคันนี้นะครับ เป็นแผงทับทิมที่แบบว่า ซื้อเก็บไว้นานแล้ว ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนมีคูเป้อะ แต่อันเนี้ยใส่เข้าไปเป็นของใหม่ตรงรุ่นเลย เป็นแบบส้มแดง คันนี้ก็จะจบออกมาแบบแนวแบบ stance แบบใช้งานได้ทั่วไป weather guard มีครับตรงรุ่นเลย นะครับคันนี้ก็จะเก็บภายนอกแบบลุคเดิมๆกันชนเดิม แล้วก็ขอเตี้ยทรงสวย นิ่มๆขี่สบายครับ